สวัสดีค่ะทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่ München นะคะ อันนี้คือ Alte Rathaus นะคะ ก็คือเป็นสถานที่ทำการเก่าของเมือง München นะคะ ดูสิคะ เป็นสถานเป็นอำเภอนะคะ สถานที่ทำการอำเภอของ München อันเก่านะคะ เป็น Alte Rathaus นั่นเอง นั่นก็จะข้างล่างก็จะมีพวกร้านอาหารต่างๆนะคะ ร้อนนะคะ อากาศวันนี้ 30 องศา ไม่รู้พี่เมย์เดินไปไหนละ นี่นะคะจะมีคนไปถ่ายข้างหน้าของ Alte Rathaus นะ ไม่แน่ใจว่าเขามีอะไร อ๋อ มีรูปปั้นนะ ข้างหน้านะคะ แล้วก็มีหอนาฬิกา สวยไหมคะทุกคน บรรยากาศดีมาก ร้อนไปหน่อยนะคะ <laughs> นี่เป็นคนไม่ชอบร้อน ตอนนั้นก็จะเป็น Ludwigsberg นะคะ ให้ดูเต็มๆนะคะ Alte Rathaus นี่ก็คือ Alte Rathaus อีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้าของ Alte Rathaus นะคะ ก็จะเป็นพวกแบบ นี่เขาจะมีประดับต่างๆแบบดอกไม้นะคะ แล้วก็มีแบบรูปปั้นต่างๆนะคะ สวยนะคะ นี่ที่ München เขาก็จะมีลักษณะสถาปัตยกรรมที่แตกต่างออกไปนะคะ อากาศร้อนกำลังดีค่ะ คนก็เยอะด้วย เดี๋ยวเราเดินไปหาพี่เมย์ ก็จะมีนาฬิกาด้วยหอนาฬิกานะคะ ตรงนี้นะคะที่เห็นตึกข้างหน้านะคะเขาเรียกว่า Spielzeug Museum นะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรพิพิธภัณฑ์ของเล่นนะคะ ตึกแบบนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง มีร้านดอกไม้ขายข้างหน้าด้วยนะคะโอ้ยดอกไม้สวยเลยค่ะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ดอกต่างๆ ราคาก็แพงใช้ได้ตามความสวยของเขาเนี่ยนี่กุหลาบก็เยอะนะคะ นี่ของจริงทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่ดอกปลอมนะคะ นี่ Spielzeug Museum ข้างหลัง Spielzeug Museum นะคะ ก็จะเป็นโบสถ์นะคะของอะไร พระเยซูอะไร ฟรานซิส อะไรไม่รู้นะคะ อ่านตามความเข้าใจนะ เมืองนี้สวยน่ารักจริงๆ อันนี้คือ Stadtzentrum นะคะก็คือ Marktplatz นั่นเองนะคะก็คือตลาดที่คนเขามาเดินเยอะที่สุด นะคะก็เป็นใจกลางเมือง เนี่ยค่ะดูลักษณะตึกเขาก็ห้าม renovate ก็คือห้ามทำใหม่เพราะว่า มี Kirsche ด้วยนะคะมี เขาเรียกอะไร ลูกเชอรี่นะคะราคา1กิโลอยู่ที่ครึ่งกิโล399ขายแพงนะ อันนี้เข้าใจว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ ก็ห้าม renovate นั่นเอง
อันนี้ Viktualienmarkt
อันนี้ก็คือที่เราอยู่ก็คือ
เป็นตลาดใจกลางเมือง
Viktualienmarkt นะคะก็คือตลาดใจกลางเมืองนั่นเอง พี่เมย์เพิ่งบอกเมื่อกี้นะ อ่ะ ที่นี่เขาก็จะห้ามรถเข้านะก็จะเป็นจักรยานซะส่วนใหญ่เราจะสามารถหาซื้อได้หลายๆอย่าง คนปั่นจักรยานคนเดินสวนๆกันนะ อันนี้คือโบสถ์ที่นี่พูดถึงนะ สวยไหม อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์คริสต์ของ Evangelisch ไหมดอน ต้องใส่มาสนะคะอุ้ยอันนี้สวยเลยค่ะ คนนี้เขา ขอเงินนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ขอเงินเปล่าๆเขาจะ ความสามารถของเขาเนี่ยมาโชว์ว่าเขาทำอะไรได้บ้างอันนี้เขาปั้นดินนะคะ เป็นรูปสุนัขนะเอาดินทรายมาปั้น น่าสนใจเข้าไปดูไหม เข้าไปดูอ่ะอันนี้ Evangelisch ไหม หรือว่าคริสเตียน
โบสถ์ปีเตอร์อะไรสักอย่าง
ใช่ของปีเตอร์เซนอะไรสักอย่างนะคะ เย็นด้วยนะคะเหมือนวัดนะคะเข้าไปก็จะเย็นเดี๋ยวนี้จะเข้าไปดูนะที่บอกนะคะโบสถ์ เข้าไปก็จะเหมือนวัดก็จะเย็นสบายเหมือนกันนะคะแต่เราจะห้ามใช้เสียงนะคะเพราะว่าถ้าใช้เสียงเหมือนในวัดนะคะห้ามใช้เสียง สวยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านรวงต่างๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นโบสถ์อีกโบสถ์หนึ่งนะคะ ดูคนเยอะเลยนะคะ นี่ดูเมื่อกี้นะคะ ที่เขาปั้น อันนี้ปั้นหมาลูกหมาด้วยทรายนะ เขาทำเก่งมากเลย นี่ก็จะมี Fleischwurstmesserei นะคะ แล้วก็มี ร้านของที่ระลึกต่างๆนะที่เราสามารถหาซื้อได้ นี่ร้านขายผลไม้นะคะ ผลไม้เป็นพวก Erdbeer ลูกเบิ่มเลยนะคะ ลูกสตรอเบอรี่ แล้วก็มี Kirsche ก็คือเชอรี่ แล้วก็มี Spargel ก็คือ หน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะ นี่คนเขาเริ่มทานมื้อเที่ยงกันแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ
เขาจะมาซื้ออันเนี้ยเป็นตลาดเก่า ตลาดในเมือง
ว่าจะมาซื้อของกลับบ้านเนาะซื้อพวกเนื้อซื้ออะไรเนาะ
เป็นกลางวัน
ใช่ ก็คล้ายๆกับตลาดกลางเมืองนะคะที่เขาเอามาตั้งไว้ ก็มีหลายๆร้านรวมกันนะคะ ถ้าเกิด สังเกตว่าจะไม่มีใครใส่แมสนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือเป็น Offene Stelle ก็คือ Offener Platz ก็คือ สำหรับที่แบบลมผ่านเนี่ยไม่ต้องใส่แมสก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปในร้านเนี่ยคุณต้องใส่แมสนะ นี่มีร้านขนมปังด้วย นี่มีร้านขายถ้วยชามด้วยนะคะ สวยๆนะคะ เป็นลายๆนะคะ เป็นลายต่างๆนะ เป็น porcelain ก็คือเป็นกระเบื้องนั่นเองนะคะ ถ้วยกระเบื้อง คนขายก็สวยด้วย อันนี้เป็นร้านเนื้อนะคะ ก็จะมีเนื้อต่างๆขายนะคะ ก็จะเป็นพวกไส้กรอกค่ะ ที่นี่ก็จะดังเรื่องไส้กรอก ก็เป็น Schlemmermeyer ก็คือเป็นยี่ห้อของเขานะ เดี๋ยวเราค่อยมาซื้ออีกทีหนึ่งนะคะ ใครที่หิวน้ำนะคะ ก็สามารถไปกินน้ำตรงนี้ได้ ก็จะมีน้ำตกตรงนั้นล้างมือด้วย เดินต่อนะคะ ต่อนะคะ ก็จะมีของขายรวมๆกัน ก็จะมีเนี่ยค่ะร้านขายเนื้อเยอะแยะเลย ร้านขายขนมปังนะคะร้านเบียร์ต่างๆ อันนี้ร้านเบียร์นะคะ ขายของที่ระลึกของ München นะคะ แล้วตรงนั้นเป็นร้านเครปส์นะคะ เครปส์อ่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับ อะไรนะ Honig ก็คือน้ำผึ้งนะคะ ก็จะมีรูปผึ้งนะ ขายนะคนก็จะซื้อแล้วก็ไปนั่งกินอยู่ตรงกลางใต้ร่มไม้นะคะ เย็นๆตรงนั้น อันนี้ก็เป็น Biergarten นะคะ สามารถสั่งเบียร์ไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปนั่งกิน เรามาดูเมนูก่อนนะคะว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ นี่เขามีรูปให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าจะเข้าใจได้ง่ายว่ามีอะไรบ้าง ส่วนก็จะเป็นพวกหมูกรอบนะคะก็คือเป็น Schweinebraten นะคะ แล้วก็อะไรนะ หมูทอดกรอบก็ Schnitzel นะคะ แล้วก็มี Wurst นะคะ แล้วก็มีอาหารพื้นเมืองก็คือ Knödel นะคนนั่งเต็มเลย ทางไหนคะ อันนี้อะไปทางนี้การไปดูผักสดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Käse เป็นชีสนะคะที่นี่จะเรียกว่า Käse นะคะ ก็จะเป็น Käse รูปแบบต่างๆนะคะ ใครชอบกินชีสต้องร้านนี้นะคะเขาบอก do not touch ก็คือห้ามแตะ นี่ก็เชอร์ของสดเพียบเลยนะคะเฮ้ยร้านนี้มีผลไม้ขายสาวน้อยขายผลไม้นะคะอ่ะพี่เมย์เขาจะเล่นน้ำล้างมือก่อนนะคะนึกว่าจะกิน <laughs> กินได้นะน้ำนี้ไหลจากภูเขานะคะนะแปะแปะแปะหน้านิดนึงในน้ำแร่นะ นี่เขามีให้ลองชิมด้วยนะ คือพ่อค้าแม่ค้าก็เอาใจลูกค้าสดๆนะคะให้ชิมได้นะคะใครจะชิมอะไรก็หวานนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวขายไม่ได้นะ นี่มีร้านนั่งเล่นแบบนี้ด้วยนะคะ ซื้อเครื่องดื่มมาดื่มแล้วก็นั่งกันแบบนี้นะคะ น่ารักนะร้านนี้ คลายร้อนนะคะมีตรอกมีตรอกนะเข้ามาที่ตรอกนะคะ นี่จะเป็นของที่ระลึกนะคะ ก็จะเป็นพวก Kräuter ต่างๆ คือสมุนไพรนะคะแห้งๆอันนี้มีตะกร้าสานด้วยแต่แพงนะ รูปหมูด้วยมีร้านดอกไม้นะคะเป็นร้านที่นี่ชอบนะ ดูสิคะ จะเป็นฮอร์เทนเซียนนะคะ แล้วก็จะมีกุหลาบสีขาวด้วย อันนี้คือของจริงทั้งหมดนะคะมีสีชมพูด้วย ชมพูปนม่วงนะคะสีส้ม กุหลาบขาวนะคะ ต่างๆเวลานี้ก็เป็นร้านผลไม้ที่เขาจัดไว้แบบนี้เลย ก็จับเป็นชนิดไว้เลยนะว่าอันนี้คืออะไรบ้างมีแก้วมังกรขายด้วยนะ น่ากินเลยอ่ะมีทุเรียนด้วย กิโลละ29ยูโรแพงเหมือนกันนะคะทุเรียนสด เดินต่อค่ะ มีร้าน Starbucks Coffee นะคะ อันนี้ก็จะเป็นออกมาจะเป็นร้านเสื้อผ้าละนะคะของใช้ ของใช้พวกเสื้อผ้า
Das ist klar. Also
อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปดูอีกฝั่ง
wenn man ja eigentlich hofft, dass das dann ist.
หนึ่งนะคะ